สนับสนุนโดย
ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ กระดาษ ดับเบิล เอ ช่วยลดโลกร้อนช่วยสร้างรายได้ให้ชาวนา ฝ่ายสามีคุณถั่วแระต้องการขยายกิจการครัวถั่วแระแต่โดนภรรยาเบรกมาตลอด commentator ของเราก็ดันไปถามแทงใจดำ มาดูกันสิครับว่า ระดับคุณถั่วแระตลกชื่อดัง จะมามุกไหนกันละคราวนี้ ติดตามกันต่อเลยครับ
ความฝันของผู้ชายคนหนึ่งที่จะไปให้ไกลสุดโต่งไปถึงอันดามัน แต่คนทำคือคนนี้นะครับ คนนู้นคนคุย ตอนนี้ก็อยากจะถามว่ามันมีอะไรลึกๆจริงๆอยากออกนอกบ้านไปเปลี่ยนเมียหรือเปล่า
เออ โอ้ยเอาเรื่องอะไรมาคุยเนี่ย เนี่ยจะทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกก็เพราะท่านเนี่ยแหละครับ
ก็ตอบให้มันดีสิ
ไม่ใช่ครับ ถ้าเผื่อเราจะไปทำอย่างนั้นเราก็ต้องเอาเขาไปด้วยอยู่แล้วเราจะไปทำคนเดียวได้ยังไง
มันจะไปได้ยังไงมันร้านนี้ก็ต้องดูแลคั่วพริกเอง
ค่ะใช่ค่ะ
ดูแลซื้อวัสดุดูแลลูกน้องทั้งชีวิตจิตใจแล้วไปอีกร้านจะเอาไปได้ยังไง
เรามีพนักงานน่ะเราก็ใช้พนักงานอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เราก็เพิ่มอัตราส่วนของคนงานขึ้นไป ก็ไม่เห็นจะยากตรงไหนอ่ะผมคิดอย่างนั้นที่จะทำกิจการที่จะขยายกิจการนี่นี่ครับนั่งตัวดำๆอยู่ตาดำๆอยู่เนี่ยสามารถที่จะไปควบคุมดูแลได้แล้วน้องๆหลานๆนี่พวกนี้จบมาสูงๆทั้งนั้นสามารถที่จะมาบริหารจัดการได้
แล้วไม่คิดเหรอว่าเขาจะต้องไป หาค้นหาตัวเองก่อนก่อนที่จะมาถึงต่รงนี้อ่ะรู้
ไม่ใช เข้าใจ
รู้ว่าเขาต้องทำได้รู้แต่มันไม่ใช่ตอนนี้
เออ
กิ๊บกิ๊บกิ๊บ
คุณ จะเอาตั้งแต่ต้องปีแรกไม่ใช่เหรอ เขาจะเอาตั้งแต่ปีแรก
แล้วเราจะรอตอนไหน
เขาจะเอาตั้งแต่ปีแรก
สิบปีแล้ว
ก่อน
กิ๊บกิ๊บห้ามมวยอ่ะกิ๊บห้ามมวย
ผมพูดมาสิบปีผมพูดมาสิบปีแล้วแล้วเราจะทำตอนไหน
เดี๋ยวผมขอถามอีกคำหนึ่งนะคุณตุ่นนะ
ครับ
ความขัดแย้งนี่ สิบปีเต็มๆเลยเหรอ
ใช่
มันเขาก็คิดมาตั้งแต่เริ่มแรกอะค่ะเขาเป็นคน เจ้าโปรเจกต์ค่ะ
ถ้า ถ้าผมเป็น
พอโปรเจกต์เสร็จปุ๊บเขาก็จะทิ้งไว้ให้หนูทำนะคะแล้วเขาจะต้องไปถ่ายหนังถ่ายละครงานสังคมอะไรเยอะแยะงานเพื่อนงานฝูงงานเลี้ยงงานนู่นงานนี่แต่ซึ่งหนูเนี่ยไม่ได้มีเพื่อนเลย ไม่มีเพื่อนเลยที่จะต้องเออวันนี้จะต้องไปงานเพื่อนนะไปงานแต่งลูกสาวเพื่อนนะจะไปงานเลี้ยงนะงานศพยังไม่ค่อยได้ไปเลยอะค่ะก็ต้องดูแล
แล้วไม่คิดจะตัดหางปล่อยวัดมั้งเหรอ
ก็ ก็
ไปเอาปืนมาดิ
หนูอยู่ทุกวันหนูทำทุกวันสิบปีมาหนูทำทุกวันหนูไม่เคยป่วยไม่เคยขาดอ่ะสิบปีหนูขาดวันเดียวคือหนูไปอยู่โรงพยาบาลหนูป่วยแค่นั้นเองนอกนั้นหนูอยู่ทุกวันคนเป็นเจ้าของต้องอยู่ร้านทุกวันไม่ใช่สั่งมือสั่งมือสั่งสั่งแล้วก็ไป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 มันก็ไม่ได้ดี
คุณถั่วแระเคยเห็นความเหนื่อยลำบากยากเข็ญอย่างเงี้ยสิบปีเต็มๆไหม หันมาดูบ้างหรือเปล่า
เคยสิครับ เคยสิครับทำไมจะไม่เคย
แล้วการไอ้ขยายไปเนี่ยไม่คิดว่าเธอจะต้องเหนื่อยอีกสองเท่าสามเท่าสิบเท่าเหรอ
ผมมองว่าทำไมคนอื่นเขาทำได้
แต่เธอบอกว่าขยายไปงี้เธอทำไม่ได้ คุณก็ไปทำของคุณเองสิ
หา ถ้าเขาเปิดโอกาสให้ผมผมไป
อ่า
ก็ไปก็ทำเองก็ทำเองก็ให้ไปทำเองอะก็ไปหาก็บอกแล้วว่าให้ไปหาที่เลยทำเอง
เออ อย่างนั้นนะ
อ่ะเอาสิเอาแล้วตั้งแต่วันนี้เลยตั้งแต่วันนี้เลย
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
ตั้งแต่วันนี้เป็น
เนี่ย
เดี๋ยวต้องต้องมาฟังก่อนว่า
พยานด้วยนะคะ
commentator แต่ละท่านจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติม
ปวดหัวแล้วค่ะน้อง
ได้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 
ถามดรธนวัฒน์ครับ
ครับผมขอถามพี่ถั่วแระก่อนครับ
ครับ
ครับ
สิบปีที่ผ่านมาพี่ถั่วแระคิดว่าร้านของพี่ถั่วแระเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะอะไร
ผมว่าหลายด้านมากครับ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของความอร่อยอย่างเดียว
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของชื่อเสียงผมอย่างเดียว
ครับ
ไม่ใช่โลโก้ของผมอย่างเดียว ส่วนประกอบภายในร้าน
ครับ
หลายเรื่องหลายราวที่มันจะต้อง อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ในร้านของผม บริการ
ครับ
อร่อย
ครับ
ชื่อเสียง
ครับ
การบริการทุกอย่างครับ
แล้วที่อยู่เป็นกลุ่มเหมือนก้อนใครเป็นคนดูแลใครเป็นคนจัดการใครเป็นคนอ้าวก็ใช่อะสิมันเหนื่อยไหมล่ะ
ก็ตัวเองไงก็ตัวก็ตัวเอง
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อนเดี๋ยวผมถามก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อนพี่ตุ่น
เหนื่อยไหมล่ะ แล้วมันเหนื่อยไหมล่ะค่ะ
ครับงั้นงั้นผมถามพี่ตุ่น
ก็ตัวเองไงตัวเองเป็นคนดูแล
ผมถามพี่ตุ่นคำถามเดียวกันความสำเร็จของร้านสิบปีที่ผ่านมาพี่ตุ่นคิดว่าเกิดจากอะไรครับ
เกิดจาก ความสามัคคีของในคนในร้านซึ่งตัวเราเนี่ยต้องเสียสละความสุขส่วนตัวของเราใช่ไหมเพื่อจะไปทำตรงนี้ให้มันดีให้มันอยู่ยั่งยืนอยู่ได้นานๆพนักงานนี่สำคัญมากสำหรับร้านทุกคนเพราะเรามีสูตรสูตรเรานี่มันไม่มีอะไรมากเพียงแต่มันเป็นเป็นสูตรที่แบบใครทำก็ได้
ครับ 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 ครับ
ถ้าเราจึงต้องยึดพนักงานเอาไว้ให้นานๆ
งั้นผมถามพี่ถั่วแระต่อเกิดพี่ตุ่นเนี่ยเกิดไปเที่ยว
ครับ
ไปเที่ยวสักสองอาทิตย์ ทางร้านจะมีปัญหาไหมครับ
ไม่มีครับเพราะเราเคยไปด้วยกัน
ไม่มีไม่มี
เอาไม่อ๋อแล้วถ้าพี่ถั่วแระต้องเฝ้าร้านคนเดียว
ไม่เคย
อันนี้จริงไม่เคยเหรอ
นอกหนูไม่เคยไปนะคะมีปีหนึ่งก็อาจจะไปฮ่องกงสักสองสามวันแล้วก็จะไปซื้อของมาให้พนักงาน
ครับ
ทุกๆคน
เออผมขอกาแฟแก้ว
คือหนูไม่ไปนะคะ
เดี๋ยว
เมืองนอกหนูก็ไม่ได้ไปเขานี่เลยค่ะ
ฮะ
ทุกอย่างโอเคเขาไปทำงานให้สังคมแต่เขาก็ไม่ได้ยุ่งเงินเกี่ยวเงินกับครอบครัวเขาทำของเขาเขาก็เอาไปของเขาคือสังคมของเขาแต่หนูนี่ไม่เคยไปเลย
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ ครับ และถ้าร้านพี่ถั่วแระเกิดไปถ่ายหนังต่างประเทศสองอาทิตย์ เป็นไงครับ
โอ้สบายมากเป็นเดือนก็สบายมาก
งั้นแสดงว่าถ้าอย่างนี้แสดงว่าร้าน สำคัญอยู่ที่พี่ตุ่นถ้าพี่ตุ่นไม่ทำร้านก็จะแย่เลยสิฮะ
ก็ไม่แย่ก็ต้องถามเด็กๆดูอะ
พี่ถั่วแระเปิดอีกร้านหนึ่งแล้วก็มีคนบุคลิกใกล้พี่ตุ่นเนี่ยไปดูอีกร้านหนึ่งเนี่ย ร้านจะรอดไหม
เป็นไปไม่ได้ครับ
อ้าวต้องเอาพี่ตุ่นไปแล้วร้านนี้ทำไงล่ะ
มันถ้ามาถามแบบนี้มันตอบมันยากมากมันตอบมันยากมาก
ครับ
ถ้าถามอย่างนี้ตอบไม่ได้เลย
ไม่แต่วางแผนยังไงพี่ถั่วแระวางแผนยังไง
วางแผนก็ให้ให้ทำไง
เราก็จ้างสิฮะเราก็จ้างคนขึ้นมาสิ
แต่ก็จ้างอย่างเดียวมัน
ทำไมอ่ะ
ถ้าถามพี่ถั่วแระมาก
มันก็อย่างนี้แหละ
การที่จะขายแฟรนไชส์การที่จะขายสูตรการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีบุคลากรคนอื่นๆต่อไปอีกมันไม่ใช่มาทำกันแค่
กลัวกลัวถูกปืน
รู้
สองคน
รู้แฟนชายรู้แฟนชายรู้อะไรรู้ทุกอย่างรู้หมดทำได้
แล้วเราทำไมไม่ทำ
ก็ไม่ทำอ่ะเหนื่อยอ่ะ
เออเหนื่อยเดี๋ยวผมผมไม่ถาม
เหนื่อยอ่ะก็เราต้องใช้
เหนื่อย
ผม
สมองคนเดียวค่ะ
ผมไม่ถามพี่ถั่วแระแล้วกลัว
นี่คือคำ
อ่า
กลัวถูกเปิด
ตอบมา
อ้าว
ถามถามพี่ตุ่นนี้พี่ตุ่นครับถ้าเกิดเปิดอีกร้านสองสามร้านก็ตามเนี่ยนะแล้วพี่ตุ่นเป็นคนที่วางสูตรสอนคนอื่นให้ทำแทนเนี่ยและให้เขาเหล่านั้นที่พี่ตุ่นไว้ใจเนี่ยไปประจำร้านต่างๆเนี่ยพี่ตุ่นยอมไหมไว้ใจไหม
ไม่อะยังไงก็เสียอยู่ดีค่ะ
อ้าวถ้าพี่ตุ่นสอนกับมือนะ
ยังไง ถ้าสอนกับมือเราไม่ได้ไปดูแลนี่คะเราไม่ได้ไปอยู่กับเขาเดี๋ยวคนอ้าวพรุ่งนี้เอาเมาเหล้ามามาไม่ได้ทำไม่ได้แล้วเสิร์ฟไม่ได้แล้วเมาเหล้ามาอีกคนเอาปรุงไม่ได้แล้วอ่ะทะเลาะกับสามีมั่งอะไรมั่ง
พี่ถั่วแระคิดว่าจะเปิดกี่ร้านถ้าพี่ถั่วแระจะเปิด
เราไม่ได้มุ่งหมายว่าจะเปิดสิบล้านยี่สิบล้านหรอกครับพี่เอาแค่ทีละล้านถ้าร้านนี้มันไปได้แล้วก็อีกร้านหนึ่งมันไปได้ไหมยังไปไม่ได้เราก็หยุดไปก่อน ทำอย่างอื่นต่อไปได้ไหม
ค่ะ หยุดไปก่อนมันต้องใช้ทุนไหมคะ แล้วก็เป็นเป็นหนี้คนแก่เป็นหนี้มันดีไหมคะ
โอ้
หนูถามว่าคนแก่เป็นหนี้มันจะดีไหมล่ะคะใช่ไหมคะ
ก็ไม่ดีตอบได้เลยว่าไม่ดีคนแก่แล้วยังมีหนี้
อ่าไม่ดีใช่ไหมคะ
คุณโน้ตครับมีคำถามอะไรถามครอบครัวถั่วแระครับ
ครับ ผมอย่างแรกเลยที่ผมจะถามมาถั่วแระครับ ในก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ ใส่ถั่วแระไหมฮะ
เป็นชื่อถั่วแระแต่ไม่ได้ใส่ถั่วแระใส่ถั่วลิสงคั่วครับ
ครับ ครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติได้ขยายกิจการจริงๆแต่ไม่ใช้ชื่อครัวถั่วแระได้ไหมครับ ถ้าคิดว่าจะขายอาหารด้วยรสชาติที่ฉันมีอยู่ด้วยความอลังการ
เราเราคิดว่าถ้าถ้าลูกค้าติดตลาดแล้ว
ครับ
แล้วเราไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแบรนด์ ผมคิดว่ายากนะ ยากนะ
ครับ
ร้านครัวตุ่นอย่างเงี้ย พี่จะนึกว่าอะไรอ่ะพี่จะไปกินไหมอ่ะแต่ถ้าพี่ไปกินแล้วอาจจะติดใจก็ได้เพราะมันรสชาติเดิม
ครับ ครับ
ครัวตุ่นแต่อยู่ที่เดิมนะอ่า
เออ
ครับผม
แล้วครัวถั่วแระไปอยู่ไหนก็ไป
เอาแล้วครับทำหมด
อ่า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 
ผมว่า
ได้ไหมฮะได้ไหมหนูว่าได้นะ
ถั่วแระใจร้ายมาก ให้เปลี่ยนชื่อเป็นครัวตุ่นทำไมไม่ ทำไมไม่ให้
สมมุติก็บอกว่าเป็นเรื่องสมมุติ
ทำไมไม่ให้เป็นชื่อเมียถั่วแระล่ะ
อืมผมจะถาม
ไปครัว
เมียถั่วแระ
อะไรแบบนั้น
ตุ่น
เขาไม่ให้อ่ะถ้าเมียถั่วแระแล้วยิ่งดีใหญ่เลย
ใจดำนะใจดำนะเนี่ยจิตใจมีอะไรอยู่ข้างในอีกหรือเปล่า
อ่า
สุภาษิตจีนเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีอยู่แล้วหมื่นหนึ่งอยากจะได้อีกหมื่นไหมก็ต้องก็ต้องทำงานอีกอ่ะ ก็ต้องทำงานต่อไปต่อไปเพื่อไม่ได้เงินหลายๆหมื่นนะ คุณคุณจะอยู่หมื่นเดียวก็ตามใจ
ก็มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็อยู่ได้
หมื่นนั้นก็อยู่ได้
หมื่นนั้นก็อยู่ได้ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
อายุเราก็มากขึ้นมากขึ้น
มากขึ้นถ้าเกิดคุณเป็นมะเร็งคุณจะหยุดไหม
โอ้โห
ถ้าเขาเป็นมะเร็ง
เดี๋ยวก่อนนะ
ถ้าคุณเป็นมะเร็งคุณจะหยุดหยุดไหมหยุดหยุดการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดไหม
โอ้โหนี่ด้วยก่อน
คุณก็ต้องคิดว่าวันนี้ฉันจะไปฉายคีโมวันไหนวะ
ตอนนี้เนี่ยความขัดแย้งนะครับของพี่ตุ่นของพี่ถั่วเนี่ย
เอาพื้น
ชัดเจนชัดเจนเลย
เอาพื้นๆเลย
แล้ว commentator แต่ละท่านก็ได้สอบถามความคิดเห็นถึงความขัดแย้งของธุรกิจนี้กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูกันนะครับว่า commentator แต่ละท่านนั้นจะโหวตให้กับใครใน The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว
เสียงภรรยาถือว่าเป็นเสียงสำคัญของบ้านใครจะกล้าหือล่ะครับแต่งานนี้คุณถั่วแระฝ่ายสามีขอลุกขึ้นสู้บ้างซึ่งก็งัดเอาเหตุผลมาร้อยแปดพันเก้ามาสู้กับภรรยาฝ่ายภรรยาคงหนักใจน่าดูช่วงหน้าต้องติดตามกันต่อครับ
ถ้าจะขยายธุรกิจนี้ต่อไปนะโอกาสนี้ไม่ทำตอนนี้นะถ้าคุณถั่วแระเกิดลาโลกนี้ไปถึงวันนั้นนะหมดโอกาสที่จะขยายธุรกิจ ถ้าคุณตุ่นไม่อยู่ ครัวถั่วแระเจ๊งเลยไหม
เจ๊งเลยค่ะ
งั้นผมขอเลือกเลยครับ